ทักทายสบายดีพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้อง ที่ติดตามให้การรับเบิ่งรับชม เบิ่งอีสานเป็นคลิปรายการที่หยิบยกเอาความเป็นมาของชุมชนต่างๆ มาบันทึกบอกเล่าถึงความเป็นไปเป็นมาจากอดีตจนฮอดปัจจุบัน ตอนนี้ขออนุญาตนำเรื่องราวของชุมชนบ้านโคกเมืองอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ มานำเสนอสู่พี่สู่น้องครับ โดยที่ว่าบ้านโคกเมืองเป็นชุมชนสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของท้องถิ่นอีกหมู่บ้านหนึ่ง เป็นชุมชนท่องเที่ยวครับ เพิ่นมีโบราณสถานซึ่งเป็นมรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่า ที่พี่น้องผู้เคยไปเคยมารู้จักกันดีครับ นั่นก็คือปราสาทเมืองต่ำ เป็นร่องรอยอารยธรรมของความรุ่งเรืองในอดีต ที่ได้ตกทอดมาเป็นมรดกสู่ลูกสู่หลาน จนถึงปัจจุบันนี้ บ้านโคกเมืองตั้งอยู่ในเขตตำบลจระเข้มากอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นชุมชนขนาดใหญ่ครับแบ่งเขตการปกครองออกเป็นสี่หมู่บ้าน คือ หมู่ที่หกหมู่ที่เก้าหมู่ที่สิบห้าแล้วก็หมู่ที่สิบแปดรวมแล้วก็ประมาณเจ็ดร้อยยี่สิบครัวเรือนครับ บ้านโคกเมืองเป็นชุมชนเก่าแก่ พี่น้องที่เข้ามาตั้งหลักปักฐานสร้างที่อยู่อาศัย แรกเริ่มเดิมที่กะมาจากทางปุละครับตำบลตาจงอำเภอละหานทราย แล้วกะทางเสียมราฐ ศรีโสพลฝากฝั่งของประเทศเขมร ศรีสะเกษสุรินทร์อุบล เป็นชุมชนที่มีพื้นฐานความเจริญรุ่งเรืองทางวัฒนธรรมมาจากอดีตครับ โดยมีหลักฐานทางโบราณสถานที่สำคัญก็คือปราสาทเมืองต่ำที่มีอายุมากกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ปีมาแล้ว ตอนนั้นเพิ่นกะเป็นชุมชนเล็กๆขึ้นอยู่กับหมู่สามบ้านบัว โดยในตอนนั้นสมัยนั้นก็มีนายน้อยลอยประโคนเป็นผู้ซอยผู้ใหญ่บ้าน หลังจากนั้นก็ได้แยกมาเป็นหมู่ที่หก มีนายพรชัยลงไม้สีเป็นผู้ใหญ่บ้านคนแรก แล้วก็มีการแยกออกมาเป็นหมู่เก้าหมู่สิบห้าหมู่ที่สิบแปดตามลำดับในช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พี่น้องประชาชนส่วนใหญ่กะประกอบอาชีพเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดเกษตรกรรมผสมผสานตามอาชีพชาวบ้านคนอีสานเฮานี่แหละครับซึ่งอาชีพหลักๆกะเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอีกส่วนหนึ่งเพิ่นกะมีการส่งเสริมกลุ่มแม่บ้านให้มีการตำหูกตำแพทอสาดทอเสื่อเพื่อสร้างผลิตภัณฑ์รองรับนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะแล้วก็คือผ้าไหมครับที่เป็นที่ขึ้นชื่อเลื่องลือแล้วก็อีกหลายอันหลายอย่างครับมากมายที่พี่น้องในชุมชนเพิ่นร่วมกันผลิตร่วมกันเฮ็ดเป็นวิสาหกิจชุมชนเรียกว่าเป็นสินค้าโอท็อปของชุมชนเลยแหละครับที่มีวางขายมีวางจำหน่ายเป็นของฝากของต้อนในเขตบริเวณแสดงสินค้าหรือว่าขายสินค้าที่ระลึกของชุมชนถ้าหากว่าพี่น้องได้มาแวะมาแว่ท่องเที่ยวเยี่ยมเยือนก็อย่าลืมหยิบเป็นของฝากของต้อนพี่น้องชาวโคกเมืองเพิ่นก็ยังมีประเพณีที่สำคัญนั่นก็คือพิธีบวงสรวงเทพเจ้าและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของปราสาทเมืองต่ำครับที่จัดขึ้นทุกปีในช่วงวันที่สองถึงวันที่สี่เมษายน แต่ว่าในคลิปนี้ตอนนี้บ่ได้นำเอาเรื่องเล่าของปราสาทเมืองต่ำมาเว้ามาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังครับเพราะว่าได้นำเสนอไปแล้วในคลิปก่อนๆถ้าหากว่าพี่น้องท่านผู้ชมอยากรู้เรื่องเล่าของปราสาทเมืองต่ำกับกูฤาษีว่ามีความเป็นมาจังใดกะเข้าไปกดเบิ่งกดชมได้ในช่องครับ มื้อนี้ได้นำพี่นำน้องนะครับมาเลาะมาซองเบิงบริบทชุมชน บ้านโคกเมืองนะครับมาเห็นความเป็นอยู่ของพี่น้องที่เพิ่นอยู่ร่วมกับโบราณสถานว่าเพิ่นมี การผสมผสานความเป็นอยู่ในชุมชนเป็นจังใดได้เห็นบริบทบ้านบริบทเมือง ได้เห็นความเป็นอยู่ของพี่ของน้องแล้วกะสิได้ลาละครับไว้พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ